ก็สวัสดีครับ อยู่ผม SWD รายการ Sawada Channel นะครับ วันนี้ก็มาต่อเกม Rust ใน part ที่ 4 กันแล้วนะครับ วันนี้มาแบบ Stand Alone นะครับ มาตัวคนเดียวแบบเดี่ยวๆเลย เนื่องจากวันนี้ผมรับแจ้งมาว่ามีคนที่เป็นผู้ร้ายนะครับ แอบมาขโมยของในบ้าน ก็เลยต้องมาจัดการกันหน่อย ตอนนี้ผมก็มาตั้งบ้านอยู่ในเซิร์ฟใหม่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเก่าเนี่ยมัน ไม่ค่อยมีคนเล่นครับฮัฟเฟอร์มันโด่งดังจนทำคนไม่กล้าเล่น คนเลยย้ายหนีหมดเลย ก็เลยต้องเปลี่ยนเซิร์ฟตามกันมา ตอนนี้ก็อยู่ในภาพที่เรียกว่าตั้งบ้านกันใหม่หมดเลยครับ ไม่มีอะไรแล้วก็ไอเทมก็น้อยลงพวกปงปืนก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ ก็มีแต่ปืนกระจอกกระจอกตะกี้เนี่ยนั่นแหละ ซึ่งนะครับวันนี้ที่ผมมาเนี่ยเพราะว่ามีบ้านหลังหนึ่งตั้งใกล้ผมมาก เป็นบ้านที่ตั้งมาก่อนพวกผมนะครับ แล้วก็ เขาเนี่ยแอบไปฆ่าคนแล้วขโมยปืนหนึ่งกระบอกไปก็คือไอ้ปืนลูกซองกระบอกที่ผมถือตะกี้นั่นแหละผมเลยต้องไปตาม แล้วก็ตรวจสอบว่ามันจริงหรือเปล่า โอเค นี่หน้าบ้าน SWD เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าบ้านของคนร้ายที่ต้องสงสัยว่าแอบขโมยปืนลูกซองเพื่อนผมไปนะครับ เราจะมาขออนุญาตเขาก่อน เปิดนะครับ มีใครอยู่ไหมครับ เปิดนะครับ ไม่ตอบ ไม่ตอบ คนร้ายมักชอบทำตัวอย่างนี้นะ พอเป็นคนร้ายก็กลัวคนอื่นมาตรวจสอบบ้านนะ ก็ไม่กล้าเปิดให้ก็ต้อง ถล่มมาแล้วครับอย่างนี้ รู้จักผมน้อยไปซะแล้ว เซิร์ฟเก่าผมมี C4 นะครับ ดูเซิร์ฟนี้ เอาไปอีกดอก จะพังไหมวันเนี้ย มันจะยอมพังให้ไหม ไม่พังมาเรื่อยๆเลย ไปดูเลือดกันดีกว่า อยากให้เอาจริงก็บอกผมนี่ลูกหลานนักขุดจอมพลังนะครับ เจาะเข้าไปเลยนี่ เป็นไงลดไปหนึ่งลดไปหนึ่งดอก1 damage จาก150นะ เป็นไง ใช้ของตีเนี่ยสุดยอด เป็นไงล่ะ เพื่อนหลับอยู่ขโมยมาด้วย พังไหม พังเลยว่ะ รู้จักไหมซาวดะกับระเบิดข้าวโพดมหาปลัยอ่ะ เอาไปกินซะหนึ่งดอกวันนี้ละเอ้ย ไปเลยแล้ววิ่งเลย ระเบิดข้าวโพดจงพลัง เอ้ยทรงพลังมาแล้ว อ้าว แตกแล้ว เป็นไงล่ะ โห ลดไปนิดเดียว ไม้แตกเลย เฮ้ย ใครมันจะไปยอม ระเบิดขุดแร่ เอาไปก่อน5เอาไปดอก5แล้ววิ่งหนี เป็นไงล่ะ ดูซิจะพังไม่พัง อย่าให้โมโหนะ เฮ้ย โอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่ จัดอีกหนึ่งดอก โป๊ะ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 ไปเลยกลับบ้านโกยแล้วครับ โอ้ม อุ้ยเหลือ20ไว้ จัดการอย่างนี้ต้องจัดการเหลืออีกลูกเดียว รู้จักไหมปืนพกทหารเยอรมันเนี่ย วันนี้มาตรวจสอบนะ ใครเข้ามาเนี่ยยิงหัวแตกหมดเลย ไม่ใช่คนดีนะเว้ย ใจร้ายนะ พังไม่พัง เฮ้ยติด ไม่ยอมพังด้วย ต้องให้เอาจริงใช่ไหมบ้านไม่ยอมวาง building block เจอนี่ landmine เป็นไงแล้วเดี๋ยวถอยมาเอาปืนพกเยอรมันยิงให้แตก อุ้ง เอายิงไม่โดน เอ้าก็ยัง เจออย่างนี้แหละเป็นไง โอ้โห เลือดเหลือนิดเดียวโอ้โหหน้าสั่นประตูพังแต่เกือบตายเอ้าแม่งก็ตายด้วย มันตายเลยอ่ะ โอ้โหนี่ครับหลักฐานครับนี่ครับเสื้อที่ขโมยมานะครับ นี่โอ้โหถุงเลือด แอบขโมยฆ่าคนใช่ไหมเนี่ยนี่กล่องพยาบาลอย่างเงี้ยรักษาตัวก่อนเราเนี่ยเกือบตาย นี่ไงจับได้คาหนังคาเขาครับเนี่ยครับ ปืนลูกซองที่ขโมยมานะครับก็ได้คืนเรียบร้อยแล้วนะครับกับคนร้ายที่นอนตายอยู่ในบ้านหนึ่งคนในสภาพเปลือยเปล่า เราก็เกือบตายให้โดนระเบิดตัวเองเหมือนกันนี่ปืนพกทหารเยอรมันขึ้นนกด้วยเท่ปะงั้นก็วันนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอตัวนะไปละบิลิบิลิ